ค่ะเกมการเล่นวันนี้เปิดไปประมาณ 3 หลุมค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็อยู่ในอะไรที่เรา control ได้ พอหลุม4ได้เบอร์ดี้ก็มีกำลังใจค่ะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าวันนี้จินตีเหล็กดีมากค่ะ ช่วงหลังตีเหล็กดีมากแต่แบบพัตไม่ลงเลยอะค่ะ <laughs> แบบตีแบบเหมือน2-9อย่างเงี้ยบางทีเราใกล้ๆก้าวนึงเงี้ยพัตเบอร์ดี้ไม่ลงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็พยายามคิดว่าโอเควันนี้เราทำตรงนี้ดีนะ เราพัตโอเคนะ แต่ว่าแค่มันอาจจะ เป็นวันหนึ่งที่เราไม่สามารถทำ control อะไรกับลูกที่กำลังจะลงหลุมได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเราทำทุกอย่างดีแล้วก็คือ job เรา done แล้วอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยพยายาม control อารมณ์ให้มาก คือเหมือนเป็นวันตื้อๆของเรา แต่ว่ามันแบบพยายามไปให้ไหลลื่นอะไรเงี้ยค่ะ วางแผนการเล่นนะคะสำหรับพรุ่งนี้ก็คิดว่า น่าจะประมาณเดิมแล้วก็ น่าจะพยายามเปิดแบบ driver ให้ดีอะค่ะ วันนี้เปิด driver ดีแล้วก็ตีเหล็กดีอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าถ้าสมมติเปิดดีก็จินว่าจินน่าจะมีโอกาสที่จะทำเบอร์ดี้ได้เยอะขึ้น แล้วก็สำหรับพัตพรุ่งนี้จินว่าน่าจะเป็นวันที่ จินไม่อยากจะใช้เวลาในการพัตแบบ ในสนามนะคะจดจ่อนานอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบแข็งได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่าพรุ่งนี้ตั้งเป้าไว้ตีเท่าไหร่อะไรเงี้ยจินน่าจะไม่มีเป้าว่าต้องตีเท่าไหร่ แต่แค่อาจจะอยากชนะสนามก็คืออยากตีอันเดอร์ คือถ้าจินตีอันเดอร์ก็คือเราชนะสนามแล้วอะไรเงี้ยค่ะ